หน้าผากบุ๋มไม่เรียบ แต่ไม่อยากผ่าตัดจะแก้ยังไง ใครมีปัญหาเรื่องหน้าผากบุ๋ม หน้าผากไม่นูนสวย โหงวเฮ้งไม่ดี ช่วยกันคอมเมนต์มาเล่าให้หมอฟังใน TikTok กันนะครับ มีคนไข้หมอที่ไปผ่าตัดแล้วมาปรึกษาหมอว่ามันมีปัญหาเรื่องของความเป็นขอบไม่เรียบหลังจากการผ่าตัดข้อดีของการผ่าตัดใส่ซิลิโคนใส่ plate คือมันสามารถจะใส่ทั้งชิ้นเข้าไปได้ อาจจะทำให้หน้าผากดูเต็ม แต่ความเสี่ยงที่หลายคนไม่รู้ก็คือเรื่องของขอบของซิลิโคนที่เสริมเข้าไป หลายคนเข้าใจผิดว่าการผ่าตัดนี่คือดีที่สุด แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือแผลเป็นคือคีรอยด์อย่างคนไข้วันนี้ไปกรีดเปลือกตามาปรากฏคนไข้บอกว่ารู้สึกเสียใจว่าเป็นรอยแผลคีรอยด์ตามแนวที่กรีดเปลือกตา ถ้าเลือกได้ก็อยากจะเปลี่ยนใจแต่ว่ามันลงมีดกรีดไปแล้วเป็นแผลแล้ว แล้วแผลคีรอยด์ก็รักษาค่อนข้างยาก วันนี้หมอมีเคสจริงเลยครับ ไม่ต้องผ่าตัด ไม่ต้องไปเสี่ยงแผลเป็น ไม่ต้องเสี่ยงคีรอยด์นี่คือรูปที่คนไข้อนุญาต วันนี้คนไข้มาปรึกษาหมอครับ รู้สึกหน้าผากมันบุ๋มลงไป ใครเห็นรอยบุ๋มตรงนี้บ้างครับหน้าผากบุ๋มเกิดจากกระดูกที่สึกครับ ใต้ตาลึกเกิดจากกระดูกขอบเบ้าตาสึก ร่องแก้มเกิดจากกระดูกร่องฟันเคี้ยวสึก และที่สำคัญคือผิวชั้นบนของคนนี้อายุเลขสามครับ หมอซ่อมผิวชั้นบนเป็นชั่วโมงนะครับ หมอใช้ Filler แค่หนึ่งซีซีที่หน้าผาก รอยบุ๋มของคนไข้เรียบเนียนขึ้น หน้าผากสวยมาก ใต้ตาเรียบเนียน ร่องแก้มเรียบเนียนผิวเด้งมาก ถึงแม้หมอจะได้รางวัล Filler สูงสุดจากบริษัทเมิร์ซแต่คนไข้หลายคนถามทำไมหมอซีฉีดหน้าผากแค่หนึ่งซีซีครับ เคล็ดลับในการที่ซ่อมผิวชั้นบนให้เด้งให้ฟูก่อนครับ ยิ่งเราซ่อมให้ผิวเราเด้งเท่าไหร่ จะประหยัดการฉีด Filler ประหยัดการฉีดโบเทคโนโลยีในการซ่อมผิวชั้นบนที่ดีที่สุดเลยคือ monopolar อาร์ เอฟ หรือคลื่นความถี่วิทยุขั้วเดียวครับ วันนี้คนไข้หมอจอง ArBeaute มันแน่นมาก ใครอยากที่จะได้โควต้านะประหยัด budget ไป สองหมื่น บาท กด add ไลน์ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอพร้อมกัน กด double click เลยครับ กด double click ที่เว็บของคุณหมอซี จะเจอไลน์คุณหมอซีแล้วทักหาแอดมินหมอเลยครับ ฝากชื่อเบอร์โทรครับ ทักแอดมินหมอซีเลยว่าขอโควต้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทักแอดมินหมอซีเลยว่าขอ gift voucher Cool Switch freeze ไขมันด้วยความเย็น รับ gift voucher Cool Switch เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟรี นะครับ ช่วยกันแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆที่คิดว่ามีประโยชน์ด้วยนะครับ